พิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ธรณีวิทยาและธรรมชาติวิทยา
สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะมารีวิวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์
จังหวัดลำ
นี่ก็จะเป็นสะพานนะครับ
โอ้โหสะพานเพื่อป้องกันไม่ให้ไดโนเสาร์มันอันนี้นะ
ใช่ครับ
หมูปินโตดู เฮ้ยปินโตพอเห็นช้างดึกดำบรรพ์ยุคไมโอซีนอะ ช้างดึกดำบรรพ์ยุคไมโอซีนมันอยู่ตรงนั้น
ทุกคนดูนี่นะครับตามผมมาเลยครับช้างครับ
<laughs> โอ้โหมีช้างมีคน
เรียบร้อยนะครับ
โอ้สัตว์ดึกดำบรรพ์ยุคไมโอซีน เฮ้ยรอยเท้าไดโนเสาร์ ตามไป เฮ้ย
ที่สุดแค่ตอนนี้
ไดโนจระเข้มันกินอะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน
สยามโมซูคัสภูพอกเอนซิส
พ่อครับแต่ว่าทำไมรอยเท้ามันสิ้นสุดแค่นี้อ่ะ
โคลโตซูคัส นั่นน่ะสิทำไมทำมันสิ้นสุดแค่นี้อ่ะ โหแม่เมาะซิออนโพธิสัตติ เฮ้ยเป็นตัวดูเนี่ยเป็นของแม่เมาะอ่ะ
อย่าไปยุ่งมันได้ดีแล้วมัน ตั้งแต่จะกินแล้วซิโนซอรัสตัวนั้นน่ะ
เหรอ เออเฮ้ยนี่จระเข้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
การแสดงโชว์จระเข้
<laughs> การแสดงโชว์จระเข้ โอ้โห โอ้โห <laughs> การแสดงโชว์จระเข้นะ โอ้มันมีน้ำอยู่ในปากจระเข้ด้วยสยามโมซูคัสภูพอกเอนซิส
มันคือน้ำลาย
อ๋อ ช้างเต็มไปหมดเลยเฮ้ยนั่นไง พอเห็นกระดูกไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น โอ้ย
ทางเข้า
โอ้เก่งมาก เฮ้ยมันไทโลไบต์นี่นะ ใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ไง ทางเข้าชั่วคราวนะครับ3ชั้น สเตโกซอรัสมันอยู่ข้างในอ่ะเฮ้ยมันขยับได้ด้วย เฮ้ยสเตโกซอรัสของแท้ อุ้ยกำเนิดอวกาศอีกแล้ว อุ้ยดาวพุธโตดูอุ้ยโลก เฮ้ย ลาวาใช่ โหนี่มันหินชนิดต่างๆ โอ้โหเขาทำไว้เท่มากเลย เปิดประตูสู่ทะเลใต้ดึกดำบรรพ์เป็นยังไงเฮ้ย เอ้ยตกลงไปในน้ำแล้ว เฮ้ย อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ เฮ้ยแอมโมไนต์ โอ้ อุ้ยจระเข้ อุ้ยตัวใหญ่มากเลย ซิลูเลียนกับเดลูเลียนมี เฮ้ย ไม่ใช่ สัตว์เลื้อยคลานลูกถ่ายรูปกันดีกว่าเฮ้ยแมลงปอตัวใหญ่ มันอยู่ในยุคแมลงตัวใหญ่ โตมาเฮ้ยพอเจอรอยเท้าไดโนเสาร์ แต่ว่าในยุคนี้มันยังไม่มีไดโนเสาร์นะ เฮ้ย มันขยับได้ กอกอนโนซิส
ขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกเลยเหรอ
เขา
มันมาดักเรานะ เราจะพามันไปด้วยกัน
ต้องรีบวิ่งนะ
ได้เลยไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีกตัวหนึ่งกอกอนโนซิส เฮ้ยไดมิโทรดอนน่ะ เฮ้ย ไดมิโทรดอนมาขยับเฉยเลย การเดินทางของแอมโมไนต์ มีชีวิตอยู่มานานกว่า300ล้านปี โอ้มันสิ้นสุดในยุคมีโซโซอิกนี่เอง เอ้ย รออยู่ชั้นล่างนะโอ้โห โอ้ยตรงนี้ก็มีเรื่องของ โอ้เป็นเรื่องของมหาสมุทรนะครับแผ่นเปลือกโลกนะครับ แผ่นเปลือกโลกมันขยับเห็นไหมโอ้โห เฮ้ยแผ่นเปลือกโลกมันขยับแล้วแผ่นดินไหว อินโดไชน่าบล็อก
พ่อผมเห็นปลาที่อำเภอลาโดรอนแล้ว
จริงเหรอเทอราโนดอนเหรอ เฮ้ยเทอราโนดอนจริงด้วย
พ่อต้องเงียบๆนะเพราะว่า
เทอราโนดอน ไดโนเสาร์ครองโลกเรามาอยู่ในยุคมหายุคมีโซโซอิกแล้ว หูเป็นโตดูไดโนเสาร์ในประเทศไทย ปัจจุบันนี้มี13ตัวแล้วนะไดโนเสาร์ในประเทศไทยอ่ะ
ไทรเซราทอปส์
ใช่ โอ้ย อนุกรมของไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ชิ้นแรกของประเทศไทยอยู่ที่ภูเวียง เฮ้ย นี่มันสัตว์เลี้ยงลูกสัตว์เลื้อยคลานในทะเล ซิลินฮอร์นาโคราชเอนซิส โอ้ โหเป็นโตนี่ ภูเวียงโกซอรัส สยามโมไทนัสอีสานเอนซิส จริงเหรอมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยเหรอ เฮ้ยไข่ไดโนเสาร์ นี่ไงโอวิแรปเตอร์นี่เขาบอกว่าโอวิแรปเตอร์ลูก โตดู โอวิแรปเตอร์อ่ะ หูยเป็นโตดูนี่
นี่มันที่สะสมกล้ามไง
ใช่ ถ่ายรูปกับโอวิแรปเตอร์ไหม โอ้ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะกระดูกไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างอ่ะลูก ทางออกอยู่ตรงนี้แต่ว่าอันเนี้ยไดโนเสาร์ไอกระดูกไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างแล้วข้างบนมันเป็นอะไรอ่ะ เป็นโลกเหรอ ไดโนเสาร์สิ้นเผ่าพันธุ์แล้วครับ เป็นยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโอ้ โคราชฟิเทคัสเชียงม่วนเอนซิส สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตรงนี้เพียบเลยอ่ะ สยามโมเกลไทยแลนดิก้านาคสยามโห ขยับได้ด้วย โคคูต้าโคคูต้าอูติมา อู้ พบที่เกาะคาลำปางนี่เอง ช้างสี่งากอมโฮทิเลียม Stone Age ยุคหิน เฮ้ยหัวกะโหลก หัวกะโหลกของมนุษย์นะลูกวิวัฒนาการของมนุษย์ เฮ้ยนี่ไง โฮโมอิเล็กตัส โฮโมเซเปียนมนุษย์ของเรา เขาใช้ไฟนี่รู้จักใช้ไฟแล้ว เฮ้ยปินโตเขามีถ่ายรูปนี่เฮ้ยปินโตเป็น เฮ้ยปินโตดูคุณยายขุดแร่ อย่าไปจับนะคุณยายขุดแร่นี่เขาได้ทองมา โอ้นี่แร่ต่างๆ
พ่อเขาบอกว่าระวัง
โอ้ใช่ระวัง พื้นต่างระดับ นี่เรากำลังจะขุดเหมืองแล้วนะเป็นคนงานขุดเหมืองแล้วเมื่อกี้เราแต่งตัวแล้วไป อู้ ไป โอ้มีแร่ต่างๆที่เขาขุดได้เห็นไหม
แล้วเราลงไปจะมีไดโนเสาร์อะไรอีกไหม
หมดแล้วไดโนเสาร์อ่ะ เพราะว่านี่เราขุดเหมืองลงมาใต้ดินแล้วโอ้โห
อุ้ยอะไรม่วง
ใต้ดินนะเรายิ่งลงมาลึกนะมันยิ่งเงียบ เย่หมดแล้วเปล่า <laughs> หากใครสัมผัสอายุยืนยาว